สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพครับ มาจะเจอกันอีกครั้งครับกับ เรื่องราวปาฏิหาริย์ประสบการณ์ตรง พระ โพธิสัตว์บารมีหลวงปู่ทวดเหยียบน้ำ ทะเลจืดครับ อี พี นี้เป็น อี พี ที่หกแล้วนะครับ เรื่องนี้เกิดขึ้นเมื่อปีต้นปี สองพันห้าร้อยยี่สิบหก ผมได้รับมอบหมายจากผู้บังคับบัญชาให้ เป็นผบ.รถ ตรวจสาย พหลโยธินเอเชีย เขาเรียกว่า เขตสองกลางวันครับ ผมตรวจคู่กับ จ่าสิบตำรวจสันติรอดพยา ตรวจคู่กันครับ และก็ จุด พักรถก็อยู่ที่ตู้ยามตำรวจทางหลวงวังน้อย อยู่ เขตติดต่อหนองปะหมอ ตำรวจทางหลวงหินกองครับ วันนั้น ดาบตำรวจประทวนมณีพงศ์ซึ่งเป็นหัวหน้าตู้ก็ อยู่เวรด้วยนะครับ วันนั้นเรารอขบวนครับ จอดรอขบวน จากทางหินกอง เป็น ขบวนของผู้ใหญ่ท่านหนึ่ง แต่ก็เป็นระดับรัฐมนตรีเท่านั้นนะครับ นำคันเดียวนะครับ ช่วงที่รออยู่ก็ไปจอดอยู่ ช่วง ทางรถเลี้ยวกลางถนนหน้าตู้ยามเลยครับ แต่หลายคนถ้าไปทาง หนองแค หินกองเนี่ยน่าจะสังเกตได้นะครับ เป็น สถาบันมหามกุฏราชวิทยาลัย ใกล้ๆกันเลยครับ ห่างกันไม่ถึงกิโล ผมจอดรถหันหน้าหัน หัวรถไปทางตะวันตกนะครับ ไปทางตู้ยามนั่นแหละครับ แล้วก็ ส่วนสันติรอดพยาเขาไปยืนอยู่ข้างบน ถนนเป็นถนนสี่เลนนะครับ ท่านนึกภาพตามนะ เป็นทางกลับรถ เราไปจอดตรงทางกลับรถ ก็จอดไม่ขวางนะครับ รถสามารถเลี้ยวได้ เยื้องตะวันตก ไปทางตะวัน ไปทางเหนือนะครับ ตะวันตกเฉียงเหนือครับ จอดรถได้ สักพักหนึ่งก็ปรากฏว่า ผมยืนตรงไหนครับ ผมยืนอยู่ตรงประตู ท่านนึกภาพตามนะครับ ผมยืนอยู่ตรงประตูด้านคนขับ ด้าน พลขับนะครับ แต่งเครื่องแบบใส่หมวกใบเล่อย่างดีครับ ส่วน สันติรอดพยาเนี่ยเขาไปยืนอยู่บนถนนอีกฝั่งหนึ่ง ทางด้านทิศตะวันตกฝั่งหน้าตู้ ผมอยู่ตรงนี้ครับ มีเหตุการณ์เกิดขึ้นประมาณช่วง สิบเอ็ดนาฬิกากว่าๆครับ เหตุการณ์ก็คือโอ้โหท่านผู้ชมฮะ มีรถเก๋งคันหนึ่ง ผมจำยี่ห้อไม่ได้แล้วครับแต่สีน้ำเงินจำสีน้ำเงินได้ เขาวิ่งมาจากทางหนองปลาหมอทางหินกอง แล้วไม่ทราบเขาเสียหลักยังไงครับเขา กลิ้งมาตามไม่ใช่กลิ้งนะครับคือ เขาเอาข้างข้างเนี่ยข้างคนขับนะครับ รถเหมือนรถคว่ำนะครับมารถเร็วแล้วคว่ำ ไม่ใช่คว่ำแบบตีลังกานะครับแต่ รถตะแคงตะแคงแต่ด้วยความเร็วของรถประมาณร้อยกว่าที่เขาวิ่งมานี่นะครับ วัยรุ่นขับนะครับ เขาวิ่งตืดมาชาร์จดังชาร์จดังดังอย่างดังมากเลยครับ มาตามขอบทางคือถลายมาตามขอบทางครับ แต่นี้ท่านเชื่อไหมฮะพอมาถึงตรงช่วงจะจะถึงตัวรถวิทยุที่จอดอยู่ข้างตรงทางเลี้ยวเนี่ย ไม่ทราบเขาไปโดนอะไรครับมันเหินครับ รถมันเหินครับมันเหินฟืดอย่างนี้นะครับเหินขึ้นเลยขึ้นรถเราจอดอยู่อย่างนี้ใช่ไหมครับมันเหินขึ้นอย่างนี้ครับ ท่านครับผมยืนอยู่ตรงนี้นี่สมมติผมยืนอยู่นี้นะครับผมยืนอยู่ตรงประตูรถเนาะ หันหัวรถไปทางทิศตะวันตก ปรากฏว่าผมมองมองเหลือบไปเห็นพอดีผมทำงี้ครับ อย่างนี้ครับย่อตัวอย่างนี้ครับ มันกระโดดข้ามศีรษะผมไปเลยครับรถเนี่ยที่มันชาร์จมาเนี่ยมาด้วยความเร็วเป็นร้อยเนี่ยนะครับร้อยยี่สิบร้อยสามสิบเนี่ย มัน กระโดดชาร์จขึ้นบนข้างบนเลยครับแต่ว่าไอ้ท้ายของมันเนี่ยไอ้ตัวท้ายเนี่ยมันไปตบกับรถวิทยุครับ ไปตบกับรถวิทยุปัก รถวิทยุเนี่ยที่ผมยืนติดห่างประมาณแค่ประมาณสามนิ้วเนี่ยนะครับ ไม่ถึงคืบเนี่ย แรงที่มันเหวี่ยงของรถเนี่ยมันอัดผมอะมันอัดผมปึ้งอย่างเงี้ย ผมกระเด็นเลยครับผมกระเด็นไปทางด้านด้านทิศด้านขวาเลยและรถคันนี้ก็ตีลังกาครับ รถเก๋งคันนี้นะตีลังกาครับข้ามไปฝั่ง ที่สันติรอดพญายืนแต่ว่าเขายืนห่างประมาณสักสิบเมตรได้ครับ เขายืนไปทางหน้าตู้แต่เขารถคันนี้มันมันข้ามผ่านรถหนึ่งหนึ่งศูนย์หกไป แล้วก็ไปกลิ้งตีลังกาอยู่ฝั่งโน้น อีกฝั่งหนึ่งนะครับถนนสี่เลนนะฮะ ฝั่งหนึ่งแล้วก็หัวปักเลย หัวปักเลยแล้วรถนี่ย่อเลยนะครับรถย่ออย่างนี้เลยครับ เราก็โอ้โหผมก็ตกใจผมก็โดนนะฮะผมเจ็บเหมือนกันนะฮะไม่ใช่ไม่เจ็บนะเจ็บนิดหน่อย แต่ว่ากางเกงตำรวจนี่ขาดเลย แรงแรงเหวี่ยงของรถที่มันแค่มันชนกันนะครับไม่ได้โดนผมนะแค่มันมันลนมันชนรถหนึ่งหนึ่งศูนย์หกอ่ะ แล้วมัน สั่นอย่างนี้แหละครับแรงแรงสะเทือนของมันที่มันชนน่ะ มันอัดผมอ่ะ มันอัดผมตึ้งอย่างเงี้ยผมกระเด็นเลยนะท่านเชื่อไหมฮะแรงชนมันแรงขนาดไหนอ่ะ ผมก็ไปกลิ้งอยู่นู่นนะ หัวเข่าหัวเข่าถลอก ไม่ถึงก็แตกมากนะครับก็เลือดซิบอ่ะ แต่คอไม่ได้เป็นไรนะครับมันถ้าผมไม่อย่างนี้นะครับ อย่างนี้เลยครับเต็มเต็มเลยครับสมองอย่างนี้เต็มเต็มเลยครับ มันไปลงอยู่ฝั่งนู้นแล้วมันก็ผมก็มองมองเห็นมันนะมันรอดสองคนนะ คนขับกับคนนั่งมาเนี่ยมันค่อยๆลอดรถลอดตรงประตูของมันเนี่ยไอ้คนออกด้านนู้นไอ้คนนี้ออกด้านนี้ครับ ไม่เจ็บทั้งคู่เลยครับไม่เจ็บไม่เจ็บเลยฮะแต่มันมาเป็นร้อยนะครับไม่น่าเชื่อว่าที่หัวปักลงอย่างนี้มันไม่เจ็บอ่ะ ไม่น่าเชื่อครับ นี่นะครับคือ บุญญา และก็บารมีของหลวงปู่ทวดเหยียบน้ำทะเลจืดผมคล้ององค์นี้เหมือนเดิมฮะนี่ครับองค์นี้แหละครับ โลหะ เนื้อโลหะนะครับทอทหาร ข้างหลังเป็น อักขระเลขยันต์นโมโพธิสตโตอาคันติมายะอิติภควานะครับ ข้างหลังหน้าเป็นทอทหารครับเนื้อโลหะนะครับ ปีสองพันร้อยห้า พระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้า เฉลิมพลที่คำพรสร้าง ที่วัดช้างให้ ที่ ดังๆก็คือ หลังเตารีดนะครับแต่ด้วยความเคารพนะ อันนี้พูดด้วยใจจริงนะครับ เอาหลังเตารีดห้าองค์มาแลกองค์นี้องค์เดียว ผมไม่เอาครับ หลังเตารีดนี้เขาว่าเขาแพงมากเลยนะประสบการณ์เขาเขาเยอะเพราะว่าเขาสร้างเยอะไงครับ สร้างเยอะด้วยแต่ว่าองค์นี้นี่ช่วยชีวิตผมเฉพาะครั้งนี้ครั้งเดียวก็โอ้โหเหลือคุ้มนะครับปรากฏเขาเขาตัดชุดให้ใหม่ครับไอ้คนที่ คว่ำไปด้านโน้นนะครับตัดชุดให้ผมใหม่ตัดเครื่องแบบ จ่ายรู้สึกจ่ายมาพันแปดยังไงนะครับไปจัดตัดชุดทั้งชุดละพันแปด ผมก็ไม่ได้เจ็บอะไรมากก็ไม่อยากไปคิดค่าอะไรเขาเขาก็รถเขาก็เสียหายเยอะนะครับ นะครับนี่คือประสบการณ์ ที่เหลือเชื่ออีกเรื่องหนึ่งครับที่นำมาเล่าให้ท่านผู้ฟังฟังถึง บารมีความศักดิ์สิทธิ์ ของหลวงปู่ทวดเหยียบน้ำทะเลจืด ครับเอาละครับก็ ท่านเชื่อก็เคารพหลวงปู่ ศรัทธาหลวงปู่ เริ่มสายศรัทธาท่าน ไปไหนบอกกล่าวหลวงปู่ครับ ของพระ ผมอยู่บ้านผมก็คล้องนะครับไม่จำเป็นต้องไปออกออกที่นู่นที่นี่นะครับแต่ข้างบนนี่นี่เก้าเจ็ดนะครับนี่เก้าเจ็ดเพิ่งไปหาเจอ เมื่อไม่กี่วันนะครับที่ในห้องพระนี่ครับ นี่เก้าเจ็ดเหมือนกันครับ ข้างหลังท่านดูนะ นี่เก้าเจ็ดเหมือนกันนะท่านดูนะ นี่ครับ เอาละครับ ก็ ไว้จะเจอกันใน อี พี หน้าครับ ขออำนาจแห่งคุณพระรัตนตรัยสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย ในสากลโลกพระบารมีธรรมของ พระโพธิสัตว์เจ้าหลวงปู่ทวดเหยียบน้ำทะเลจืด พระอริยเจ้า ทุกๆองค์ทุกรูป รวมทั้งพระบุรพกษัตราธิราชเจ้าทุกๆพระองค์ พระสยามเทวาธิราชคุ้มครองป้องภัยท่านและคนในครอบครัว ให้ พบแต่ความสุขความเจริญ แคล้วคลาดปลอดภัย จากอุปสรรคใดๆโรคภัยไข้เจ็บทั้งหลายทั้งปวง ขออนุญาตอำลาท่านผู้ชมไปก่อนครับ ธรรมะ สวัสดีครับ